ตรวจคนเข้าเมืองที่หนองคายสนธิกำลังตำรวจทหารบุกจับสามสาวลาวหลังจากที่มีย่ามาร้องหลานสาวถูกหลอกค้าประเวณีพร้อมกับคุมตัวเอเจนต์หนุ่มแจ้งข้อหาค้ามนุษย์ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคายพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองหนองคาย และทหารชุดรักษาความสงบจังหวัดหนองคาย
ผมไปแล้ว พอหลังจากนั้นอ่ะพอคนคุยปั๊บไม่ให้คุยเนี่ยเขา
ร่วมกันจับกุมตัว นายยานันท์แสงสุวรรณอายุสี่สิบสองปี พร้อมกับให้ความช่วยเหลือเด็กหญิงเอนามสมมุติอายุสิบสี่ปี และนางสาวบีนามสมมุติอายุสิบหกปี นางสาวซีนามสมมุติอายุสิบแปดปี ซึ่งทั้งหมดเป็นชาวนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว ทางนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานางนีนามสมมุติชาวจังหวัดมหาสารคามได้เข้าขอความช่วยเหลือจากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย ว่าเด็กหญิงเอนามสมมุติหลานสาวถูกล่อลวงค้าประเวณีในจังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่จึงติดตามจนทราบว่านางสาวเออยู่ในความดูแลของนายยานันท์ จึงติดต่อล่อซื้อให้นายยานันท์พามาส่งที่โรงแรมบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง โดยนายยานันท์ได้พาเด็กหญิงเอและนางสาวบีมาส่ง เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไว้ก่อนจะเข้าช่วยเหลือหญิงสาวชาวลาวอีกหนึ่งคน
ผมไปแล้ว พอหลังจากนั้น พอคนคุยปั๊บไม่ให้คุยเขา
ที่ถูกขังอยู่ที่บ้านเช่าสองชั้นในซอยดอนมนสองตำบลโพชัยอำเภอเมืองหนองคาย จากการสอบสวนทราบว่ามีชายไทยไม่ทราบชื่ออายุประมาณสามสิบห้าปี ไปตระเวน หาหญิงสาวที่หมู่บ้านซัมบอนนครหลวงเวียงจันทร์โดยบอกว่าต้องการหาพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารที่จังหวัดอุดรธานีเป็นงานสบายรายได้ดีก่อนจะบังคับให้ค้าประเวณี วันละ หกถึงเจ็ด ครั้งโดยไม่เคยได้เงินพร้อมทั้งถูกนายยานันท์ข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมจะทุบตีและไม่ให้กลับบ้าน